วันนี้เราก็จะเจอวลีอะไรแปลกๆเยอะของลุงพล นะครับนะเนื่องจากว่าวันนี้อารมณ์เสียน็อตหลุด นะครับก็ทะเลาะกับผู้สื่อข่าวนะสองช่องทั้งไทยรัฐแล้วก็อมรินทร์ทีวี นะครับขอดูไมค์หน่อยขอดูไมค์หน่อย ไม่เป็นไรช่องไหนช่องไหนขอหน่อยขอหน่อย นะครับแล้วก็พยายามจะแย่งไมค์จากผู้สื่อข่าวน้องฟ้าช่องอมรินทร์ทีวี นะเขาก็ไม่ยอมนะฮะก็ดึงไมค์อย่างนั้นนะครับพอไม่ให้ก็ไปแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขาตามรายงานข่าวบอกทุบหลังหรืออะไรเนี่ย บางแห่งก็บอกบีบปงบีบปากอะไรต่างๆ นะครับตุบตับตุบตับเข้าไปนะแย่งไมค์เขา นะครับก็วันนี้ก็โดนด่ากันทั่วหน้าลุงพลก็คงโดนด่าทั่วนะว่าเป็นการคุกคามสื่อมวลชน นะครับ คือเราเนี่ยเป็นคนดังเป็นบุคคลสาธารณะลุงพลเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะเพราะฉะนั้นเวลาใครเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ย เราไม่อยากให้สัมภาษณ์เราก็เดินหนีแค่นั้นนะมันนะครับ นะผู้สื่อข่าวก็จะสัมภาษณ์ไม่อยากให้สัมภาษณ์ก็นะก็เดินหนีก็จบ แต่คราวนี้ลุงพลตอนนี้แกความเครียด ก็มีเรื่องเดียวนะครับ นะเพราะว่าใครๆก็มองว่าลุงพลเร็วๆนี้จะโดนหมายจับมีแค่นั้น นะครับโซเชียลอะไรต่างๆคนดังออกมาแฉบอกเร็วๆนี้จะมีหมายจับก็ นะก็เพ่งเล็งไปที่ลุงพลคนเดียวซึ่งหมายจับจะออก นะมา ที่ลุงพลหรือไม่ก็ยังไม่ชัดเจนแต่ลุงพลก็ผวาเพราะใครๆก็ลือกันว่าลุงพลจะโดนหมายจับลุงพลก็เครียด นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะใครก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าจะโดนหมายจับเนี่ยมันเครียดทุกคนนะเครียดใครไม่เครียด นะฮะนะจะโดนหมายจับเครียด นะที่ผ่านมาก็มีหลายคนที่โดนหมายจับแล้วก็เครียดนะทนายความก็มีเห็นนะ ทนายความดังๆเนี่ยหลายคนเนี่ยนะโดนศาลออกหมายจับเครียด นะเนี่ยลุงพลลองไปถามทนายความที่เขาเคยโดนศาลออกหมายจับเนี่ยมันเครียดทุกคนนะโดนหมายจับแล้วก็ต้องไปจับตัวมานะไปจับบางคนก็ไปจับ ที่สำนักงานเลยไปค้นบ้านค้นอะไรพ่อแม่ก็ร้องไห้ร้องห่มอะไรต่างๆจับมามีหมายจับเนี่ยนะมันเครียด นะครับเพราะนั้นลุงพลก็เกิดความเครียดแล้วก็ไป แย่งไมค์เขา ขอไมค์หน่อยขอไมค์หน่อยช่องไหน <laughs> นะลุงพลก็เล็งไปที่อมรินทร์ทีวี นะครับอมรินทร์ทีวีใครนะครับพุทธอภิวันพุทธอภิวันคืออะไรผู้อำนวยการสร้างลุงพล <laughs> เป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับครับ นะลุงพลเนี่ยดังมาได้เนี่ยเพราะอมรินทร์ทีวีนะเพราะนั้นลุงพลต้องเข้าใจนะครับว่าที่ทุกวันนี้ที่ลุงดังได้นะเพราะอะไรเพราะพุทธะ นะเขาเล่นข่าวลุงพลปั่นกระแสทำข่าวเป็นดราม่าโหมเรตติ้งต่างๆเนี่ยนะเขาเป็นคนเป็นทั้งผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับเพราะฉะนั้นพุทธอภิวันคือคนที่ สร้างลุงพลขึ้นมาจากชาวบ้าน ธรรมดา นะในกกอกจังหวัดมุกดาหารซึ่ง ถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับน้องชมพู่นี่ไม่มีใครรู้จักนะ กกอกอะไรมุกดาหารไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะเพราะนั้นพุทธอภิวันเนี่ยก็คือผู้อำนวยการสร้าง นะ ผู้อำนวยการสร้างและก็ผู้กำกับการแสดงนะครับส่วนลุงพลนี่ก็คือพระเอก ส่วนป้าแตนก็คือนางเอก บางคนอาจจะไปเรียกไปเทวดากับนางฟ้าอะไรก็ว่าสำหรับผมก็คือป้าแตนนี่ก็คือนางเอกนะลุงพลก็คือพระเอกเพราะเป็นผลจากการอำนวยการสร้างของนายพุทธอภิวัน <laughs> สร้างจากชาวบ้านธรรมดาบุคคลซึ่งต้องสงสัยว่า นะ ต้องสงสัยนะครับว่าจะฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่าหรือทำให้น้องชมพู่ตายตอนนี้กลายไปแล้วโอ้โหคนดังครับ พี่น้องครับเข้ามาทาง Facebook ช่วยกันแชร์ครับเพราะว่าเขาปิดกั้นการมองเห็นเยอะเดี๋ยวนี้ Facebook เพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ามาก็ต้องขออนุญาตกราบเท้าเลยครับ ช่วยกันแชร์ไปนะ แชร์ไปที่เพจลุงพลนะแชร์ไปต่างๆนะฮะ ให้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันการปิดกั้นการมองเห็นมันเยอะ นะครับเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องแชร์ไป นะครับบางคนบอกให้ผมหยีหิ้วด้วยก็ไม่เป็นไรก็หยีหิ้วหน่อยครับหยีหิ้ว หยีหิ้วนะครับ ก็แย่งไม้ครับก็ไม่ได้ก็ตุบตับตุบตับลุงพลมันนี่ฟิวขาด นะนักข่าวหลายคนก็ไม่พอใจพฤติกรรมของลุงพล นะครับว่าเป็นการคุกคามสื่อมวลชน นะลุงพลไม่น่านะเราไม่อยากให้สัมภาษณ์ก็เดินหนีดันไปทุบเขาทุบมันก็เสียรังวัดนะ ภาพลักษณ์ ทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้วลุงพล นะครับแย่อยู่แล้วครับ นะภาพลักษณ์ ใครที่เคยใกล้ตัวก็เป็นไง ขอลาก่อน นะวันนี้รายการโหนกระแสก็เอาพวกใครครับหมอปลาเมียหมอปลาทนายโนบิ นะอุ๊บวิริยะทุกคนก็เคยเป็นอดีต นะ เขาเรียกกัลยาณมิตรหรือเป็นเพื่อนทุกวันนี้ก็ขอลาก่อน นะครับจากเดิมเป็นเพื่อนก็กลายเป็นศัตรูครับเพราะอะไรฮะเพราะเขาไม่พอใจอุ๊บวิริยะก็ไม่พอใจลุงพลหาว่าลุงพลไปล้อเลียนเรื่อง ความเป็น เพศสภาพเป็นกระเทยเป็นเกย์อะไรของเขาส่วนหมอปลาเขาไม่พอใจ นะเพราะทนายโนบิไปแจ้งให้กับหมอปลาทราบว่าลุงพลนั้นนะกล่าวหาหมอปลาว่านะ เอาอะไรนี่ไอ้เครื่องดักฟังเอา GPS ไปวางในรถ นะครับหมอปลาก็บอกกูเปล่ากูไม่เคยทำ ป๊อปปี้กูไม่ได้สั่งให้ไปทำอะไรต่างก็เมื่อวานนี้ก็มีการไปแจ้งความ ท้องที่กับบ้านหมอปลาที่เพชรบุรีบ้านลาดหรืออะไร นะครับนะส่วนอุ๊บก็ไม่ถูกกันโนบิก็เป็นไงจากเดิมก็เป็นไง เป็นที่ปรึกษาเป็นทนายความให้กับทาง ลุงพลตอนนี้ก็ย้ายค่าย หรือย้ายซิมมาอยู่กับทางหมอปลานะครับนะแล้วก็ไปเป็นนะก็ไปมีส่วนในการเอาข้อมูลอะไรต่างๆไปให้ทางหมอปลาก็แจ้งความดำเนินคดีกับลุงพลไปก็ว่ากันไป นะ ก็หุ้นกันไว้นะตอนนี้นะครับก็วันนี้ก็พฤติกรรมของลุงพลก็อาจจะไม่เหมาะสมเป็นการคุกคามสื่อมวลชน นะครับก็ไม่รู้ว่าน้องฟ้านะครับซึ่งเป็นอดีตนักมวยเก่าเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น ผู้สื่อข่าวตะเวนเนี่ยของสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีเนี่ยเขาจะแจ้งความเอาเรื่องหรือเปล่า นะถามว่าความผิดอะไรมันก็เล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องอารมณ์ก็เป็นแค่ความผิดลหุโทษมีโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนมีปรับไม่เกิน 10,000 บาท นะก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่องการคุกคาม นะครับเรื่องการคุกคามในที่สาธารณะ นะเป็นการคุกคามบุคคลอื่นในที่สาธารณะแล้วก็เป็นการทำร้ายร่างกายเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีอะไรแล้วครับ โดยทั่วไปถ้าเกิดว่ารับสารภาพผู้เสียหายไม่เอาเรื่องก็ปรับกันที่โรงพักเพราะมันเป็นลหุโทษไม่มีอะไรมากนัก แต่พฤติกรรมของลุงพลวันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะสื่อมวลชนเขาก็ด่า นะหลายๆช่องนักข่าวอาชีพเขาบอกว่าถ้าคุณไม่อยากให้สัมภาษณ์ก็เดินหนีอย่าคิดว่าดังแล้วจะทำอะไรก็ได้ นะจะทำร้ายร่างกายสื่อมวลชนก็ได้ จะทำอะไรก็ได้เนี่ยทำไม่ได้นะลุงพล นะครับวันนี้ครับนะครับนะพฤติกรรมลุงพลก็โดนด่าครับ ทัวร์ลงเละเทะลุงพลตอนนี้ นะครับ แล้วก็พวกยูทูบเบอร์ยังไปสั่งให้นักข่าวหยุดนำเสนอข่าวผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีก็บอกว่านะคุณไม่มีหยุดไม่มีสิทธิ์ที่มาสั่งผู้สื่อข่าวให้หยุดทำข่าวมันเป็นเสรีภาพ ของสื่อมวลชนอันนี้ก็เสียหายไทยรัฐก็โดนไปจะไปถ่ายรูป นะไอ้ตินะผมก็รู้จักนะในติเนี่ยผู้สื่อข่าวตะเวนของไทยรัฐ ติก็จะไปถ่ายรูปเขาลุงพลถามช่องไหนช่องไหน นะผมขออนุญาตผมหรือยัง นะคำพูดวันนี้นะครับขออนุญาต ผมหรือยังจะถ่ายรูปผม นะพูดหยาบๆตอนสมัยก่อนเนี่ยลุงพลไม่ดังเนี่ยลุงพลก็อยากให้ทีวีอมรินทร์ทีวีกับไทยรัฐสองช่องเนี้ยนำเสนอข่าวเยอะๆลุงพลจะได้ดังนะตอนก่อนนี้ก็อยากออกทีวีแต่ตอนนี้เป็นไงไม่อยากออกแล้วไม่อยากให้สัมภาษณ์ เพราะอะไรเพราะทั้งไทยรัฐทั้งทีวีเนี่ยนำเสนอข่าวลุงพลเป็นไงด้านลบ นะคือคนดูแล้วเนี่ยมองลุงพลเป็นคนไม่ดีทั้งไทยรัฐทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทร์ทีวีตอนนี้นำเสนอข่าวเช่น นะไม้มะค่าไม้หวงห้าม ไม้ตะเคียนครอบครองไม้โดยผิดกฎหมายสองช่องนี้ก็ใส่เต็มช่องแปดช่องแปดอาจจะเสริมหน่อย นะทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทร์ทีวีเนี่ยตอนนี้นำเสนอข่าวลุงพลเนี่ยคือว่าพูดง่ายๆนะไม่ทางลบข่าวดีๆไม่มี ลุงพลรูปหล่อลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีแล้วเพราะอะไร เพราะตั้งแต่ลุงพลเนี่ยนะไม่ให้สัมภาษณ์ ทีวีสามช่องทำทั้งไทยรัฐ ทั้งอมรินทร์และช่อง8แล้วก็เสร็จแล้วก็มียูทูบเบอร์เนี่ยไปคล้ายๆว่าคุกคามผู้สื่อข่าว นะครับเนี่ยแล้วก็หยุดการให้สัมภาษณ์ทีวีถึง2 เดือนเนี่ยก็ทำให้ทั้งอมรินทร์ทีวีไทยรัฐแล้วก็ช่อง8เขาก็ไม่ค่อยพอใจอ่ะเขาเป็นสื่อหลัก คุณไม่ให้เกียรติเขาคุณดังมาเพราะอะไรเพราะสื่อ เพราะฉะนั้นก็ฝากลุงพลว่าให้นึกถึงบุญคุณของสื่อมวลชนคุณดังได้เพราะอะไรเพราะมีสื่อ ถ้าเขาไม่ นะ ทำข่าวของคุณเป็นละครจนดังถึงวันนี้พุทธอภิวันเนี่ย คุณก็ไม่มีทางที่จะดังเพราะคุณก็แค่ชาวบ้านธรรมดา เพราะนั้นคุณดังได้เพราะสื่อเพราะฉะนั้นวันดีคืนดีคุณดันไม่เห็นหัวเขา ไม่เห็นหัวสื่อทั้งต่างๆเหล่านี้ที่เขาสร้างคุณขึ้นมาเนี่ยไทยรัฐกับอมรินทร์เนี่ยเขาสร้างคุณขึ้นมาช่อง8อีกส่วนหนึ่ง คุณไม่เห็นหัวเขาเขาเป็นไงสร้างคุณจนดังร่ำรวยได้เงินได้ทองมากมายคุณก็ไม่เห็นหัวเขา นะถึงวันนี้เขาก็เป็นไงเขาก็สั่งสอนคุณคุณก็หนัก เขาก็นำเสนอข่าวด้านลบคุณเนี่ยวันนี้ก็โดนเนี่ยป่าไม้ไปแจ้งความแล้ว นะข้อหาครอบครองไม้หวงห้ามโดยผิดกฎหมายไม่รับอนุญาตก็ไปแล้วเนี่ยวันนี้เห็นมีข่าวแล้ว โดนไปแล้ว นะไอ้ไม้ที่เอามา วางให้คนบูชาแล้วอ้างว่าเป็นตะเคียนก็ไปตรวจสอบแล้วกลายเป็นมาฆ่า นะเป็นไม้หวงห้ามเพราะนั้นก็โดนไปแล้วหนึ่งข้อหา ป่าไม้ นะครับโดนไปแล้วนะคดีเริ่มมาแล้วเดี๋ยวก็มี เรื่องภาษีอากร นะมีรายได้ต่างๆเนี่ยเสียภาษีหรือยังโดนอีกมีคนไปร้องอีก นะครับเดี๋ยวก็เรื่องอะไรครับ เอารูปเอาภาพของเขาไปรับบริจาคเงินอ้างว่าจะไปทำบุญให้วัด นะ แล้วก็ให้เลขบัญชีตัวเองโดนอีกครับวันนี้นะครับลุงพลจะจุกครับ นะครับพี่น้องนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับนะครับตอนนี้ทาง Facebook ก็ 3,538 YouTube 1,800 นะฮะกำลังเข้ามานะฮะ